มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน มั่นใจมากตามเลขนี้มา 3 เดือน รอบนี้สมใจเจ้าของร้านอาหารเฮงถูกหวย 30 ล้าน เจ้าของร้านอาหารดวงเฮงตามซื้อเลขอายุพ่อมา 3 เดือน รอบนี้สมใจถูกรางวัลที่ 1 รวยเละ 30 ล้านบาท เผยพอรู้ตัวทำอะไรแทบไม่ถูก แบ่งเงินทำบุญให้พ่อ เมื่อเวลา 17 นาฬิกาวันที่ 1 ธันวาคม 63 นายบัญชาเปี่ยมพงสารอายุ 61 ปี ได้เดินทางเข้าพบร้อยตำรวจเอกหญิงกาญจนภักดิ์ ปัทวีศรีสุทธา รองสารวัตรสอบสวนสภ.เมืองระยอง หลังเป็นผู้โชคดีถูกรางวัลที่ 1 โดยได้นำสลากกินแบ่งรัฐบาลหมายเลข 100994 งวดประจำวันที่ 1 ธันวาคม 63 จำนวน 5 ใบ ได้รับเงินรางวัล 30 ล้านมาเป็นหลักฐานด้วย นายบัญชาเปิดเผยว่าตนเป็นเจ้าของร้านอาหารน้องมัด ขายอาหารทะเลริมหาดแม่ลำพึง ตำบลตะพง อำเภอเมืองจังหวัดระยอง โดยตามซื้อเลข 94 มา 3 เดือนแล้ว เพราะเป็นเลขอายุพ่อที่เสียชีวิตไปครบ 94 ปีพอดี และเพิ่งทำบุญครบรอบไปเมื่อวันที่ 28 พฤศจิกายนที่ผ่านมา โดยซื้อสลากกินแบ่งชุด 5 ใบจากพ่อค้าที่ขี่จักรยานยนต์เล่ขาย ไม่คิดว่าจะถูกรางวัลที่ 1 ตอนนี้รู้สึกตื่นเต้นดีใจจนทำอะไรไม่ถูก ซึ่งจะเตรียมนำเงินส่วนหนึ่งทำบุญให้กับพ่อ ส่วนที่เหลือนำมาลงทุนในกิจการร้านอาหารต่อไป ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ